บรรยากาศในโรงงานแห่งหนึ่งทุกคืนเดือนดับเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟสลัวๆจากหลอดไฟนีออนที่กระพริบกระพริบเป็นระยะระยะ มีเพียงเสียงเดินของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ดังก้อง คืนหนึ่งเป็นค่ำคืนที่ดูเหมือนจะเงียบสงบหน้าที่ของการเฝ้ายามไม่เคยง่ายดาย เจ้าหน้าที่เดินผ่านห้องเก็บของแต่รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไป เหมือนมีเงาผ่านหน้าต่างหรือเสียงเคลื่อนไหวเบาๆดังจากในห้อง เจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าไปในห้องเก็บของพบหญิงสาว ในชุดคนงานเก่าๆยืนหันหลังอยู่ เจ้าหน้าที่ถาม ด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว เธอเป็นใคร หญิงสาวค่อยๆหันหน้ามาช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดเผือดและดวงตาว่างเปล่า ด้วยความกลัวเจ้าหน้าที่รีบวิ่งออกจากห้องเก็บของแต่เงาหญิงสาวกลับปรากฏตัวทุกมุมที่เขาหันไป ด้วยเสียงหัวเราะแหลมสูงและเสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันต่อมาเพื่อนร่วมงานพบรองเท้าของเจ้าหน้าที่วางอยู่หน้าโรงงาน แต่ไม่มีใครพบตัวเขาอีกเลย และนี่คือค่ำคืนสุดท้ายของเวรยามในโรงงานที่ไม่เคยสงบ